สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะก็มาพบกับมายอีกแล้วนะคะ ที่จิ๊บออโต้คาร์นะคะ วันนี้นะคะมายมีรถดีๆมานำเสนอนะคะ วันนี้นะคะเราก็จะมาพบกับ วันนี้นะคะเรามีรถทรงสปอร์ตมานำเสนอนะคะ ก็เป็นเจ้าตัวนี้เลยค่ะ Mazda สาม สองจุดศูนย์ Max Sport นะคะ ตัวนี้เนี่ยเป็นรถปี สองพันสิบเอ็ด นะคะ เป็นตัวท็อป เดี๋ยวเรามารับชมด้านหน้ากันเลยนะคะ ด้านหน้านะคะจะเป็นไฟโปรเจคเตอร์เลนอย่างนี้นะคะ แล้วก็จะมีไฟตัดหมอกคู่หน้าด้วยนะคะ ส่วนด้านหน้าก็จะมีโลโก้ Mazda แบบนี้ค่ะ มาต่อกันในส่วนของล้อแม็กนะคะ ล้อแม็กอันนี้มาจากโรงงานเลยนะคะ พร้อมยางขอบ สิบเจ็ด ค่ะ มาต่อในส่วนของกระจกมองข้างนะคะ เป็นระบบไฟฟ้าค่ะ แล้วก็มีไฟนะคะ เพื่อเพิ่มความปลอดภัยด้วยค่ะ ไฟท้ายเป็น แอล อี ดี นะคะ คันนี้นะคะเป็นแฮชแบ็ก ห้า ประตูนะคะ และยังตกแต่งด้วยเสาอากาศครีบฉลามด้วยค่ะ เดี๋ยวเราจะมาเปิดด้านหลังให้ดูกันนะคะ ว่าจะมีขนาดกว้างแค่ไหนนะคะ รถแฮชแบ็กเนี่ยด้านหลังเขาจะค่อนข้างกว้างนะคะ และยังมีไฟด้วยนะคะ เพิ่มความสว่างค่ะ เพื่อไม่เป็นการเสียเวลานะคะ เดี๋ยวไมค์จะพาทุกคนไปดูด้านในกันเลยค่ะเปิดมานะคะก็จะเป็นคอนโซลฝั่งประตูคนขับนะคะ สามารถเปิดปิดกระจกได้ทั้ง สี่ บานเลยเป็นระบบไฟฟ้านะคะ แล้วก็ยังมีที่ปรับกระจกด้านข้างที่เป็นไฟฟ้าอีกด้วยค่ะ คันนี้นะคะ พวงมาลัยเนี่ยจะเป็นแบบมัลติฟังก์ชันนะคะ แล้วก็มี Paddle Shift ด้วยค่ะ เป็นระบบ Push Start นะคะ ใช้กุญแจแบบ Keyless นั่นเองค่ะ มาในส่วนของคอนโซลกลางนะคะ ในส่วนของเครื่องเสียงนะคะ ก็จะสามารถฟังได้ทั้ง เอฟ เอ็ม เอ เอ็ม ซี ดี เอ ยู เอ็กซ์ แล้วก็ เอ็ม พี สาม ค่ะ ในส่วนของ แอร์ นะคะ มีหน้าจอแสดงดิจิตอลด้วยนะคะ แล้วก็ยังสามารถปรับแอร์ด้านซ้ายด้านขวาได้อีกด้วยนะคะ ด้านไหนร้อนด้านไหนหนาวเนี่ยก็สามารถปรับได้ทั้งหมดเลยค่ะ รถคันนี้เป็นเกียร์ออโต้นะคะ แต่ถ้าใครอยากจะเปลี่ยนไปขับแบบโหมดสปอร์ตนะคะ ก็สามารถเปลี่ยนได้เช่นกันนะคะ จะเปลี่ยนตรงเกียร์ก็ได้นะคะ หรือว่าจะมาเปลี่ยนตรง Paddle Shift ตรงนี้ก็ได้ค่ะ ในส่วนของด้านในรถนะคะ ก็จะเป็นเบาะหนังเบาะเดิมจากโรงงานทั้งหมดเลยนะคะ สีสวยมากเลยนะคะ แล้วก็ดูสะอาดดูหรูหรามากเลย และห้องโดยสารด้านหลังเนี่ยก็กว้างขวางมากๆกันเลยค่ะ และไฮไลท์อีกตัวหนึ่งของเจ้าคันนี้นะคะ ก็นี่เลยค่ะ เป็นระบบซันรูฟ เดี๋ยวจะมาเปิดให้ดูกันนะคะ อันดับแรกนะคะ ก็คือเปิดม่านออกก่อนนะคะ แล้วก็มากดปุ่มอัตโนมัติตรงนี้เลยค่ะ เป็นไงกันบ้างคะ เท่มากๆเลยใช่ไหมคะ รถคันนี้ และเจ้า Mazda สาม คันนี้นะคะ วันนี้นะคะ จิ๊บออโต้คาร์ของเรานำมาขายในราคา สองแสนเก้าหมื่นแปดพัน บาทเท่านั้นเองนะคะ ผ่อนเริ่มต้นอยู่ที่ หกพันสามร้อยห้าสิบห้า บาทค่ะ สำหรับใครนะคะที่ต้องการเข้ามารับชมรถด้วยตนเองนะคะ สามารถเข้ามาได้เลยนะคะที่จิ๊บออโต้คาร์ จิ๊บออโต้คาร์ของเรานะคะ ตั้งอยู่ที่ถนนเลี่ยงเมืองบายพาสขาเข้าบางแสนนะคะ หรือติดกับศูนย์รถยนต์ เอ็ม จี นะคะ ตรงข้ามกับโกลบอลเฮาส์ค่ะ และถ้าใครนะคะที่ไม่สะดวกเข้ามารับชมรถด้วยตนเองนะคะ ทักเข้ามาได้เลยที่เพจจิ๊บออโต้คาร์นะคะ หรือว่าโทรมาเลยนะคะที่เบอร์ ศูนย์ แปด เก้า สี่ ศูนย์ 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 สอง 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 ค่ะ เดี๋ยววันนี้ไม้ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ เดี๋ยววันหน้าเนี่ยจะมารีวิวรถคันไหนให้ชมฝากติดตามด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ